ด่านสุดท้ายของเรานะครับ ทางเกมก็จะให้เราบุกขึ้นไปทำลายฐานทัพของศัตรู แล้วก็ให้เรามายึดค่ายศัตรูหนึ่งค่าย นี่ค่ายศัตรูจะอยู่นี่ครับ อยู่ริมๆตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ทำการปิดล้อมที่หน้าค่ายมันเลยครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่น เดี๋ยวเราจะปิดทางลงค่ายมันเลย บุกครับ อ้าว เจอรถถังศัตรูแล้วครับ ถอยก่อน ถอยก่อน นี่ครับ เราจะบุกขึ้นไปเลย เพื่อที่จะไปปิดล้อมหน้าค่ายมัน รถวางระเบิด โอ้ ศัตรูยังเยอะครับ ยังเข้าไม่ได้ รถวิทยุศัตรูครับ อันตรายมาก เดี๋ยวมันจะสั่งทิ้งระเบิดใส่เรา ต้องรีบกำจัด เหลือรถถังศัตรูอีกหนึ่งคัน มันยังไม่เห็นเราครับ ไม่รู้ศัตรูจะเห็นเราหรือยังนะ อ้าว รถถังศัตรูโผล่มาแล้ว เจอปืนใหญ่เราสกัดไว้ได้ครับ โอ้ย รถวิทยุเราเกือบแตกครับ ไปเลย รถวางระเบิด โอ้ มีปืนใหญ่ศัตรูอยู่ด้านบนครับ เดี๋ยวผมเอา รถถังหนักไปยิง วางระเบิดครับ ตอนนี้ต้องวางระเบิดหน้าค่ายมัน ถ้าเราวางระเบิดหน้าค่ายแล้ว อีทีเนี้ยศัตรูจะลงมายากละ เราก็เล่นง่ายขึ้น ทำการโจมตีปืนใหญ่ศัตรูครับ โอ้โห ยิงไม่แม่นเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราดักหน้าค่ายมันได้แล้ว นี้เราเล่นง่ายแล้วครับ อันนี้ดูระยะปืนใหญ่เราครับ ตกประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขยับไปอีก ขยับปืนใหญ่เพื่อให้ระยะยิงไกลขึ้นครับ ตอนนี้เราดักหน้าค่ายมันได้แล้ว ทีนี้เราก็เล่นสบายแล้วครับ ศัตรูมันจะลงจากฐานทัพมันไม่ได้ นี่ อันนี้ขยับปืนใหญ่ให้ได้ระยะยิงที่ไกลขึ้นครับ ศัตรูก็เริ่มมาแล้วครับ แล้วก็เช็คระยะปืนใหญ่เรา โอ้ ไกลอยู่ครับ นี่ครับ ปิดหน้าค่ายมันแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมก็จะขึ้นมายึดค่ายนี้ของมันครับ นี่ เดี๋ยวผมขอสร้างกองกำลังแป๊บนึง แล้วจะขึ้นมายึด แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปปิดล้อม บุกเข้าไปฝั่งนี้ของฐานศัตรูนะ เป็นบริเวณเนินใกล้ฐานศัตรู เดี๋ยวผมจะมาตั้งปืนใหญ่ไว้บริเวณนี้ นี่เพื่อที่จะได้ยิงดักหน้าค่ายมันเลย เนี่ยครับ เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้างกองกำลังไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นมาบุกค่ายนี้ของศัตรู นี่กองกำลังผมเตรียมไว้ที่ปากทางขึ้นแล้ว ขอหมุนหน่อยครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่น บุกเลยครับ นี่ครับ บุกเข้าไปครับตอนนี้ สั่งรถถังของเราทั้งหมดบุกเลยครับรถถังของเราก็มีการขวางกันเองนิดหน่อยครับ โอ้โห ถอยก่อนครับ <laughs> นี่ครับ ดีว่าเรามีรถถังเบามา เอาไว้ยิงทหารครับ รถถังเบา เดินหน้าบุกเรื่อยๆครับตอนนี้ เดี๋ยวกำจัดพลทหารมันให้หมดก่อน เรียบร้อยหมดละ บุกขึ้นเนินเลยครับ เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งตัว ตอนนี้เราก็ขึ้นถึงค่ายข้างบนแล้ว โอ้โห มีรถถังด้วยครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราก็มาสมทบกับข้างล่าง รถถังนี้เราใช้ได้ไหม โอ้ เราใช้ได้ครับ โอ้ย ได้เพนเซอร์เมาส์สี่คันด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถถังพวกนี้ลงไปข้างล่างก่อน อืมครับ โอ้ ได้เพนเซอร์เมาส์ฟรีๆสี่คันครับ อือหือ ดีมากเลยครับ ได้รถถังหนัก หลังจากที่ได้ไปยึดค่ายศัตรู แล้วก็ได้ Panzermaus สี่คันมาใช้ แล้วก็ได้รถถังของศัตรูมาอีกจำนวนหนึ่ง ผมก็เอามาเตรียมกองกำลังไว้ข้างล่างครับ เตรียมเอามาดักไว้ที่หน้าค่าย เดี๋ยวจะได้เอาไว้บุกยึดมันในครั้งต่อไป ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะไปยึด ไปยึดเสาที่ยังเป็นสีแดงอยู่ นี่คือเสานี้ นี่ผมได้เตรียมกองกำลังไว้แล้ว ไปเลยครับ บุก บุกครับบุก ค่อยๆเคลื่อนพลไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่เจอศัตรูนะ คงไม่นาน คงไม่นาน น่าจะได้เจอแน่ อ้าว เจอทหารศัตรู ข้างบนยังไม่เกิดการปะทะครับ อ้าว เจอรถถังศัตรูแล้วครับ โจมตี น่าจะหมดละ ลงมาข้างล่างได้เลยครับ ตอนนี้เราจะเคลื่อนพลไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาที่แนวตรงนี้ครับ อ๋อ เจอรถถังศัตรูแล้วครับ เข้าโจมตีเลยครับ บุกต่อครับ อ้าว รถวิทยุเราไปแล้วหนึ่ง ค่อยๆบุกเข้าไปครับตอนนี้ รถปืนกล เรียบร้อยครับ เดินหน้าบุกต่อครับ ดูซิข้างในเหลืออะไรไหม โอ้ย โดนยิงซะแล้ว อ้าว มีรถปืนกลอยู่ข้างในหนึ่งคันครับ บุกต่อครับ เดี๋ยวสั่งรถวิทยุกับปืนใหญ่มารอครับ โอ้โห ศัตรูเริ่มเอารถถังลงมา หมดยังเอ่ย เอารถวิทยุเข้าไปดูครับ เข้าไปสังเกตการ อ้าว ยังเหลือรถวิทยุของมัน ต้องรีบกำจัดครับ ไม่งั้นเราจะโดนทิ้งระเบิด เรียบร้อยครับ เจอรถถังศัตรูครับ ศัตรูยังไม่เห็นเราตอนนี้ อ้าว ยิงไม่ถึง เรียบร้อยครับถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็ยึดเสาวิทยุและยึดค่ายของเราได้ทุกเสาแล้ว เล่นง่ายแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะเอาปืนใหญ่มาวางไว้ตรงนี้ครับ ไปดูด้านปากทางลงของฐานศัตรู ของเราก็ยังวางกองกำลังป้องกันไว้เหนียวแน่นครับ ไม่ให้ศัตรูลง เสาอื่นผมก็วางกองกำลังไว้นิดหน่อยครับ เสานี้ไม่ได้วางเลย แล้วก็มีที่เสานี้อีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะทำการตั้งปืนใหญ่ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวผมจะเอาปืนใหญ่มาตั้ง แล้วระดมยิงศัตรูที่หน้าฐานเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เอาปืนใหญ่มาวาง มาวางสกัดไว้บริเวณริมหน้าผา เพื่อให้มันได้โจมตีรถถังบริเวณทางออกของฐานมัน ศัตรูก็เริ่มโดนโจมตีตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เอาปืนใหญ่มาวางไว้เยอะๆ นี่ครับ ให้มันโจมตีตรงทางออกของฐานศัตรูเลย นี่เราก็จะเล่นง่ายขึ้น นี่ครับ ศัตรูเริ่มออกจากฐานยากแล้ว อ้าว มีรถถังศัตรูหลุดมาฝั่งนี้ครับ โอ้โห มันยิงปืนใหญ่เราแตก เราไม่กลัวครับ เราก็ยังเหลือปืนใหญ่ไว้สกัดมันอยู่ สั่งเพิ่มครับ รู้สึกเราจะโดนยิงจากด้านบนนะ ไม่รู้โดนปืนอะไรยิง เอารถวิทยุเราส่องดูก่อน โอ้ นี่ครับ แหม่มาวางปุ๊บแตกปั๊บเลย เดี๋ยวเราก็ รอสกัดมันตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราก็จะบุกขึ้นไปละ ส่วน หน้าฐานของเราก็ยัง วางแนวป้องกันไว้ดีอยู่ครับ ไม่ ยังไม่มีศัตรูสามารถลงจากฐานมาได้ครับ แล้วผมก็กำลัง ตุนกองกำลังเพื่อที่จะบุกมันครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาบุก ขึ้นไปข้างบนของฐานศัตรูกัน เดี๋ยวรถวิทยุขึ้นมาสอดแนมกันครับ อ่า ศัตรูยังมีปืนใหญ่หลงเหลืออยู่ครับ บุกเข้าไปเลยครับ เอาขึ้นไปยันเชิงก่อนสองคัน เอาขึ้นมาเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดน ทางศัตรูทิ้งระเบิดใส่ สองคันแรกนี่หน่วยกล้าตายครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลาดตระเวนดูก่อน ไม่รู้ว่าอาวุธศัตรูจะหมดยังครับ เข้ามาเช็คในเมืองแป๊บนึง ตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วนะ งั้นเราเตรียมบุกครับ รถถังชุดแรก รถวิทยุขึ้นมาเสริมครับ เสริมรถขึ้นไปครับ พันเซอร์เมาส์เตรียมบุก ชุดแรกเข้าไปบุกเลย รถถังชุดแรกเราได้บุกไปแล้วครับ พันเซอร์เมาส์เราถึงไหนแล้วนี่ โอ้ พวกรถถังหนักวิ่งช้าหน่อยครับ ตอนนี้ศัตรูเหลือกองกำลังไม่มากครับ วิ่งลาดตระเวนเลยครับเราตอนนี้ บุกครับ โอ้ บ้านศัตรูก็ได้พังเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเราก็จะชนะ